ครับก็ ในส่วนของวิธีการทำนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ผมก็มีขวดน้ำนะครับ2ขนาดนะครับ2ขนาดนะครับ ก็คือผมใช้ พูดง่ายๆคือน้ำดื่มสิงห์นะครับ จะหนานะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น พลาสติกขวดอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะบางหน่อย จะทำให้ แบนเกินไปนะครับ แต่สิงห์เนี่ยมีความทนนะครับ แล้วก็หนา นะครับ มีขวดใหญ่นะครับ ขวดลิตรครึ่งนะครับ แล้วก็ที่ใช้ก็คือขวดเล็กนะครับ อันนี้นะครับ วิธีแรกๆก็คือง่ายๆครับ ก็ตัดก้นขวดสิงห์ใหญ่นะครับคือขวดนี้นะครับ ให้มีขนาดสั้น สัก2ข้อเขานะครับเนี่ยจะมีร่องเขาเนี่ยครับ2ร่อง เสร็จแล้ว ก็ ใช้ปืนกาวนะครับนี่ใช้ปืนกาวนะครับ มี2ตัวนะครับ ตัวบักกีนะครับ แล้วก็ปืนกาวนะครับ เอาบักกีนะครับ เจาะรูนะครับ2รูเนี่ย นะครับ เพื่ออะไรเพื่อยึดนะครับ ยึดตัวนี้นะครับ ที่ผมให้ใส่ฝาเข้าไปข้างในเนี่ย เพราะว่า ไอ้ตัวฝาเนี่ยจะช่วยให้เวลาเราทำงานกับไอ้ตัวเขาง่ายนะครับนี่ก็หมุนออก อย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็ทำอย่างนี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้ลวดมัดนะครับ แล้วก็ใช้ปืนกาวยิงนะครับ ยิงง่ายๆนะครับ ตัวนี้เราก็ใช้ปืนกาวยิงกันนะครับ ยิงฝาให้ติดกับก้นเขานะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ยิงฝาไปเลยนะครับ มีวิธีหนึ่งนะครับ ผมใช้ ไอ้ฝา เครื่องไอ้ตัวนั้นนะครับ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร กาแฟแก้วกาแฟนะครับเวลาเราไปกินอเมซอนนะครับเราก็ เอาฝาเข้าไว้นะฝาใหญ่นะครับ อันนี้ผมก็ใช้ น้ำทั่วไปนะครับ เป็นน้ำดื่มพวก น้ำหวานนะครับ เราไปซื้อมาเราก็เก็บฝาเข้าไว้นะครับ ใช้ฝาทั้งที่เป็นรูแล้วนะครับ กับแบบนี้ไม่เป็นรูนะครับ ตันนะครับ ตัวนี้ตัน ผมก็เอามาใช้ก็ทดสอบใช้ได้นะครับ แล้วก็ขวด ไอตัวเนี้ย นะครับ น้ำอัดลมนะครับ จะทำให้น้ำอัดลมเนี่ย แข็งนะครับ แข็งนะครับ เจาะก็ใช้บักกีตัวนี้นะครับ เจาะเป็นรูนะครับ เจาะเป็นรูยังไงครับ อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมหมุนก่อน นะครับ ดูนะครับ เจาะให้เป็นรูนะครับ ไอตัวที่ผมขีดเนี่ยก็คือขอบปากของเขานะครับ ขอบปากเพราะว่าไอตัวนั้นมันล้นนะครับ อย่างเงี้ยครับ ขอบปากก็คือประมาณนี้ แล้วก็ให้มันล้นมาหน่อยนึงนะครับ เวลานกกินนะ เวลานกกินเนี่ยมันจะทำให้ อาหารตกลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือเอาเลยขอบไปสักหนึ่ง สัก สักหนึ่งกระเบียดนิดเดียวครับหนึ่งนิดเดียวนะครับอย่างเงี้ยนะครับเลยขึ้นมาจากเส้นขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ยครับ นี่ผมทำ3รูนะครับ เพราะว่า มีไม้อยู่3ท่อนนะครับอย่างเงี้ยให้เขาเกาะง่ายๆครับไอ้ตัวนี้นะครับก็ ยึดด้วยเหล็กลวดนะครับ แล้วก็ปืนกาวนะครับ ก็ทำไม้เป็นท่อนๆนี้ สวยๆนะนี่ผมใช้กิ่งลำไยนะครับ ที่ ตัดไว้แล้วนานแล้วนะครับ ก็ ตัดให้มันพอประมาณครับสวยๆให้มันตึงกันได้3ด้านอย่างเงี้ยครับ ประมาณสัก15เซนหรือจะเอายาวกว่านี้ก็ได้นะครับ ใครจะทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้สามเหลี่ยมก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยเรียบร้อย พอทำเสร็จนะครับ ก็เจาะนะครับ เจาะตรงหัวนะครับ ใช้ปากกีเนี่ยเพราะว่ามันจะทนนะครับ ปากกีจิ้มจิ้มจิ้มนะจิ้มง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วก็ ทำเป็นหูนะครับ เราจะเติมอาหารตรงข้างบนเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วพอมันได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับ เราก็ เอามาใส่นะครับ เอามาใส่ง่ายๆนะครับ ใส่เงี้ย นี่นะครับ ใส่ง่ายๆแล้วก็หมุน นะครับ เวลาใส่อาหารก็ใส่ข้างบนนะแล้วก็ ไอตัวเนี้ยเราสามารถเอามาแก้ไขได้ เวลาจะทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ลงมาล้างนะครับ นี่ก็เวลาเราดูนะครับ ดูตรงๆมันก็จะเลยมาสักหน่อยหนึ่งประมาณเนี้ยครับสัก 2-3 มิล ครับ 0.5 มิลอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ตัดไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็ตัดไปเลย นะครับ ไม่ต้องซีเรียสเรื่องเนี้ย พอได้เสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ถือห้อยไปแล้วก็ เวลาเราเติมอาหารก็เติมข้างบนนะครับ นกก็กินข้างล่างนะครับ อันนึงก็ต้องคำนวณดูนะครับ ว่านกเรากินดุไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเขามีลูกนะครับ เขาก็จะกินบ่อยนะครับ ก็คือมาเอาอาหารบ่อยมันก็จะหมดไวแต่ถ้าเขาเป็นหนุ่มสาวจีบกันอยู่เงี้ยครับ มันก็จะ ทำให้ อาหารหมดช้านะครับ สมมุติว่าเราไปต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้ เรา ไม่กังวลเรื่องอาหารนะครับ ก็ไปกังวลเรื่องน้ำเอานะครับ น้ำเดี๋ยวก็จะมีวิธีอีกนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย เอาจริงๆนะครับ ก็ เราอะสามารถที่จะต่อนะครับ ให้มันเป็น2ท่อน ได้นะครับ โดยเอาอีกท่อนหนึ่งมาใส่ด้านบนนะครับ เสร็จแล้วใช้ปืนกาวยิง ครับ หรือสกอตเทปพันอะไรประมาณนี้นะครับ พันให้ยาวขึ้นมาสักศอกหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาห้อยไว้ให้นกกิน เอาพิงไว้อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็นไอตัว ที่ให้อาหารนะครับ ที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะตกอันประมาณ15 บาท นะครับ ประมาณ15 บาท ใช้แล้ว รู้สึกว่านก นกกินอาหารน้อยลงนะครับ เพราะว่า มันมีกากมีอะไรอยู่ลอยอยู่ครับ แต่ตัวเนี้ยคือเขากินแล้วเขาสะบัดทิ้งกินแล้วก็สะบัดทิ้งได้นะครับ จะทำให้นกกินอาหารได้มากพอสมควรนะครับ งบประมาณที่ใช้ก็เกือบไม่มีอะไรนะครับ ก็เกือบ ก็คือเรากินน้ำปกติหรือว่าไปขอขวดน้ำ สิงห์นะครับขอแนะนำว่าเป็นสิงห์นะ เพราะว่าเขาจะหนาเสมอกันทั้งขวดใหญ่ขวดเล็กนะครับ อันนี้ก็สิงห์นะครับนี่สิงห์แข็งนะครับ อันนี้ก็คือสิงห์ขวดใหญ่นะครับไอตัวบนตัวเขาก็คือสิงห์ขวดเล็กนะครับ ไม่ได้ใช้สักบาทนะครับตอนนี้ ก็คือถ้าเรามีอุปกรณ์แล้วนะครับอย่างเหล็กลวดนะครับผมบางทีผมก็ใช้ตัวนี้นะครับที่ทำรุ่นแรกๆนะครับแต่รู้สึกว่าลวดเล็กนะครับลวดเส้นเล็กเนี่ย ใช้ได้ง่ายกว่า อย่างเงี้ยนะครับซื้อมาม้วนหนึ่งนะครับแกะไม่ดีก็คือตัด เป็นกระท่อนกระแท่นอย่างนี้นะครับ ก็ มี2อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็มีปืนกาวนะครับใช้ยังไม่หมดเส้นเลยนะครับได้ไป5อันนะครับ ก็ ใส่ไม่เยอะนะครับ นี่ยึดล็อกเขาสักหน่อยนะครับตรงเนี้ยนะครับใส่ปืนกาวตรงหัวเนี่ยใส่ปืนกาวนะครับ ก้นเนี่ยใส่ปืนกาวแค่นั้นครับที่เหลือก็ใช้บักกีจิ้ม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 นะครับ นี่ก็ตัดนะครับมีคัตเตอร์อันหนึ่งกรรไกรอันหนึ่งแค่นี้ เนี่ยนะครับใช้แค่นี้นะครับ คัตเตอร์กับ กรรไกรนะครับเอาไว้ตัดแค่นั้นเองแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น ที่ตัดกิ่งไม้แค่นั้นเองนะครับ ที่เป็นสีๆนี่ก็ <laughs> ของลูกชายนะครับ เนี่ยไม่ใช้สักบาทเลยครับ ไม่ใช้สักบาทเลย ถ้าไม่นับเป็นเงินอุปกรณ์นะครับเป็นการซื้ออะไรเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าอุปกรณ์ที่เหลือเนี่ยผมได้5อันนะครับได้5อันนะ ได้เซตมา5อันเดี๋ยวก็ใส่เนี่ยไปห้อยนะครับ ให้นก คอกอื่นได้กินบ้างนะครับเพราะว่าใช้ตัวนั้นมานานนะผมเวลาผมจะใส่อาหารผมต้องเป่าๆนะครับ โอเคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับเผื่อมีอะไรจะได้อัปเดตนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นกก็จะกินอาหารแบบนี้นะครับ นี่เขาก็จะเกาะกินนะครับก็ห้อยไปที่กรงนกนะครับ นี่เขาก็จะกินนะครับ ใช้ได้นะครับตอนนี้ก็ ทดสอบแล้วนะครับว่า นกนะครับนกนี้เป็นลูกนกนะครับ ก็ฝึกกินจากตัวนี้ครับเพราะว่าเวลากินจากตัวนี้นะครับเขาก็ อาหารนะครับก็จะ ตกลงไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น ตรงนู้นนะครับ สีเขียวๆนะครับ ตรงนั้นนะครับ แบบเนี้ยเขาก็จะกินแบบว่ามีกากอยู่ในนั้นนะครับ เราต้องพยายามเวลาเราเติมอาหารเราก็ต้องไปเป่านะครับ เอามากองเป่านะครับ แต่ถ้าแบบเนี้ยที่เราประดิษฐ์เองเนี่ยเขาก็คือ เขากินแล้วเขาก็สะบัดนะครับ กากก็จะตกลงข้างล่างเลยนะครับ เขาก็จะได้กิน เต็มที่นะครับ นี่ ก็กินนะครับก็หัดกิน แล้วก็อาหารก็ตกลงไปข้างล่างได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมทดสอบนะครับก็คือ2หลังนะครับ อันนี้เขาก็สอนลูกเขากิน นะครับ ก็มีแบบนั้นอีกนะครับ แบบเป็นถาดนะครับ ผมก็เลยทำแบบห้อยๆนะครับเขากินดีนะครับ ตอนนี้ก็เติมไป2รอบแล้วนะครับ อย่างเงี้ยเขาก็เกาะกิน เลยนะครับ เราแอบมาดูอีกอันหนึ่งนะครับ อีกกรงหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ อีกกรงหนึ่งก็มีอยู่นะครับ เนี่ยนะครับเขาก็จะ กรงเนี้ย ถ้าเราเจาะนะครับ เจาะด้านบนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเจาะด้านบนเยอะไปนะครับ อาหารก็จะล้นออกนะครับ ล้น นะครับ อันนี้เป็นต้นแบบนะครับที่เราทำอยู่นะครับ แต่ว่าอันหลังๆเนี่ยที่ผมทำนะก็คือผมจะทำเครื่องหมายไว้นะครับ แบบนี้นะครับนี่ อันนี้จะไม่ค่อยล้นละนะครับ ก็คือปิ่มๆแล้วก็ลูกนกก็จะกินได้ นะครับห้อยโหนโยนทะยานได้นะครับ ตอนเป็นลูกนกเนี่ยเขาก็จะ นี่ ครับ นะครับนี่เขาก็บินมาเกาะแล้วก็กินนะครับ และทำให้อาหารที่เราทำเนี่ยก็คือเปลือกเขาจะไม่ตกค้างแล้วเขาก็กินได้เลยนะครับ นี่เขาก็กินเนี่ยใกล้ๆนะครับ เนี่ยเขาก็กินใกล้ๆได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ มีวิธีให้ดูนะครับทำให้ดูนะครับง่ายๆนะครับ